สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ ก็มาพบกันเป็นประจำเพื่อจะทำหน้าที่เยียวยาความคิดของท่านนะคะ ผ่านการอ่านหัวใจที่อาจารย์วาดขึ้นมานะคะ แล้วก็สุ่มหยิบขึ้นมาค่ะ เพื่อจะมาเล่าเรื่องนะคะ ก็ไม่ใช่เป็นการดูดวงนะคะ แต่ว่านี่ถือว่าเป็นสื่อการสอนของอาจารย์แล้วกันนะนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าเราฟังเป็นประจำเนี่ย เราจะเข้าใจผู้คนนะคะ ในมิติที่ลึกซึ้งมากขึ้น เข้าใจสถานการณ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะเวลาที่คนจะทำอะไรเนี่ย มันมีเหตุมีปัจจัยมีที่มานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจเนี่ย เราจะยอมรับกับเรื่องราวเหตุการณ์ในชีวิตได้ง่ายขึ้น และเราจะเมตตาคนมากขึ้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่อาจารย์ยังไม่ได้เรียงนะคะ ก็สุ่มหยิบขึ้นมาก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบใดนะคะ อันนี้ขออนุญาตสุ่มหยิบคาร์ดหัวใจนะคะ ขึ้นมา <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้รูปนี้ก็วาดไว้นานแล้วเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคนเรานะคะ ใน ในทุกวันเนี่ยให้เราสังเกตตัวเองนะคะว่าถ้าเราไม่มีความสุขอะนะคะ หน้าตาเราก็จะดูไม่มีความสุข วิธีการอย่างหนึ่งแบบทำหน้าทะเลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ได้หัวเราะหรือยังคะ ถ้าวันนี้เรายังยิ้มไม่ออกเลยเนี่ยนะคะ อันนี้ต้องค่อยๆมาตรวจตราดูวิธีการคิดของตัวเองแล้วนะคะ ว่าเรา เราคิดยังไง เราถึงไม่ค่อยมีความสุขนะคะ หรือว่าทำไมเราถึงเป็นคนอมทุกข์นะคะ งั้นทำหน้าตาของเราให้มันเบิกบานแจ่มใสนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเสแสร้งนะคะ อันเนี้ยเราต้องฝึกร่อง เขาเรียกว่าเราต้องสร้างร่องความคิดเนี่ยค่ะ เป็นร่องความคิดดี คิดบวกนะคะ คิดแล้วสบายใจ เพื่อให้ ให้เรามีข้อมูลทางบวกดีๆนะคะ เราจะได้รู้สึกเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่สดชื่นนะคะ อ่ะ ฝากไว้ค่ะนี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะคุยเรื่องอะไรนะคะ ความเป็น เอ่อ เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งอะนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะ แล้วก็มัน มันเป็นเรื่องที่น่าจะมีความเครียดพอสมควร สถานการณ์เนี่ยมันเหมือน มันเหมือน ยืนอยู่บน อาคารสูงอะค่ะนะคะ นะคะ เอ่อเป็นเรื่องของ โอกาสนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าที่พึ่งนะคะ เป็นร่มโพร่มไทรนะคะ เป็นความเหงาความเศร้าความเดียวดายนะคะ แบกทุกข์ไว้นะคะ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ อ่ะจับคู่ได้ละนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะน่าจะเป็นจับคู่แม่ลูกนะคะเป็นคู่แม่ลูกแล้วกันนะคะ แล้วก็ เหมือนกับลอยคว้างอยู่กลางทะเลนะคะ เงินค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเองโง่นะคะโอ้วันนี้นะคะก็จะเป็นสัมพันธภาพระหว่างแม่กับลูกแล้วกันค่ะนะคะ งั้นขอขออนุญาตเพิ่มเพิ่มรายละเอียดตัวละครนิดนึงนะคะขออนุญาตเป็นเป็นลูกเป็นลูกนะคะวันนี้อาจารย์สุ่มหยิบแบบประเมิน ตัวเองนะคะที่มีคนเคยมาทำกับอาจารย์ไว้นะคะปิดชื่อเรียบร้อยนะคะ เอาน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้มีปัญหาเรื่องอารมณ์ค่ะเรียกว่ามีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์นะคะแล้วก็เป็นคนที่เรื่อง คะแนนด้านรับผิดและให้อภัยเนี่ยให้น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากจะฟังเรื่องการให้อภัยเข้าไปในเอ่อ YouTube ของอาจารย์อีกช่องหนึ่งนะคะ ดอกเตอร์อ้อค่ะ ดี อาร์ จุดแล้วก็วรรคนะคะ เอ ดับเบิลยู อี ค่ะวันนี้พูดถึงเรื่องเอ่อ คนเราทุกข์เพราะความคิดแล้วก็ตอบคำถามน้องคนที่ ไม่ทำไมยังให้อภัยคนไม่ได้นะคะอันนี้ถ้าท่านใดที่มีมีแบบอยากฟังอยากให้อภัยคนก็ลองลองฟังอันนี้ดูนะคะค่ะซึ่งวันนี้นะคะ คนที่ เรื่องราวที่จันจะเล่าให้ฟังก็จะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะที่ มีลักษณะของการควบคุมอารมณ์ตัวเอง น้อยควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยให้อภัยนะคะแล้วก็ยังไม่ค่อยรู้จักศักยภาพตัวเองเอาเอาแค่สั้นๆก่อนแล้วก็ เป็นคนหน้าเดียวค่ะไม่ค่อยมีอารมณ์ขันนะคะแล้วก็ทำให้ไม่ค่อยมีความสงบทางใจค่ะนะอันนี้ก็เป็นแบบพยายามเล่าแบบตัวละครแบบคร่าวๆนะคะคร่าวๆให้ฟังนะคะค่ะ ทีนี้ ก็เป็นคุณแม่นะคะ อาจารย์ อาจารย์ได้ดูภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> อีกละเล่าเล่าเรื่องหนังนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องที่อาจารย์ดูแล้วมันก็ จริงๆที่อาจารย์ชอบดูภาพยนตร์เนี่ยนะเพราะว่าเหมือนดูละครแล้วย้อนดูตัวแล้วเวลาดูแล้วมันจะเข้าใจลึกๆถึง ถึงบทบาทนะคะว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ อะไรเป็น เป็นแรงขับในใจที่ทำให้เขาเป็นคนแบบนี้นะคะ แม่ของแม่ของผู้หญิงคนนี้นะคะ แม่ของเขา เขาเป็น เอ่อ ของตัวคุณแม่เนี่ยมีลูกสาวหลายคนนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นลูกนะคะ ก็น่าจะเปรียบเหมือนเด็กสาวคนนี้แหละนะคะ เพราะดูมีปัญหาทางอารมณ์เหมือนกันนะคะ เด็กคนนี้ค่ะก็เด็กสาวคนนี้ก็ทำงานนะคะ แล้วก็มีเงินเดือนนะคะ เขาก็ให้เงินเดือนกับ คือเรียกว่าทำงานมาก็ด้วยความกตัญญูนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้ใช้อะไรก็เหมือนกินกับกงสีอะค่ะ ที่บ้านก็ที่ครอบครัวก็เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เขาก็เอาเงิน ทั้งหมดนะคะ เรียกว่าเจียดเอาไว้ใช้เล็กน้อย เอาเงินเนี่ยให้แม่ เอาเงินให้แม่ แทบจะหมดตัวเลยนะคะ แล้วเขาก็เข้าใจว่า แม่เนี่ยก็เอาเงินไป ไปใช้ในกงสี แล้วก็อาจจะไป แบบ รักใครเป็นพิเศษก็อยากจะซื้อของให้คนนั้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ย ซึ่งก็ ก็คิดเอาเองทั้งสิ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย เงินทุกบาทที่ ที่ลูกสาวคนนี้มอบให้แม่เนี่ย แม่เก็บเอาไว้ เอาไว้ ให้ลูกตั้งตัว โอ้โห ดูความงดงาม แต่ลูกเนี่ยก็ไปเข้าใจว่าแม่เนี่ยเอาเงิน ที่เขาอุตส่าห์หามาประหยัด ทำงานหลังขดหลังแข็งก็เหมือนกับต้องมาเลี้ยงแบบครอบครัวนะคะ เขาก็ไม่มีเงินเก็บไม่มีอะไรซึ่งเป็นความเข้าใจผิด ก็แปลว่าครอบครัวเนี้ยสื่อสารกันน้อย ตัวแม่เองนะคะ ก็จะเป็นคนที่เหมือนประหยัดนะคะนะคะ แล้วก็ พยายามทำให้ครอบครัวดีนะคะ เนื่องจากว่าฐานะทางบ้านเนี่ยก็ ก็ยากก็ไม่ได้รวยมากนัก เหมือนกับเป็นช่วงเริ่มต้นที่ ที่ส่งลูกเรียนแล้วลูกก็เพิ่งเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์แบบเนี้ย อาจารย์ว่ามันก็มีใน ในเขาเรียกว่า มีในสังคมทั่วไปนะคะ แล้วก็ อาจารย์ก็ได้ไปรู้มาเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องภาพยนตร์นะคะ ก็จะมีหลายครอบครัวทีเดียวนะคะที่ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ ปลดเกษียณแล้วเนี่ย บางท่านก็จะมีเงินของตัวเองมาสักก้อนหนึ่ง ซึ่งคงไม่ใช่ก้อนใหญ่หรอกค่ะ เพราะว่าเงินส่วนใหญ่ก็ส่งเสียลูกเรียนหมดแล้ว อาจจะมีก้อนเล็กๆ หรือว่าอาจจะมีเป็นทองเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เรียกว่า มีเงินเล็กๆน้อยๆติดตัวไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในยามแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ลูกบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ให้เงินพ่อแม่ หรือให้ก็แบบว่า ให้น้อยอ่ะนะ แต่จะให้พ่อแม่เข้าไปขอเนี่ย เขาก็ อึดอัดใจที่อยากจะไปขอลูก พ่อแม่หลายท่านเนี่ยก็จะเกรงใจในการที่จะไปขอเงินกับลูกในยามที่เราแก่เฒ่าแล้วก็ไม่อยากจะเป็นภาระลูกค่ะนะคะ ซึ่ง ซึ่งมันก็จะมีหลายครอบครัวทีเดียวนะคะ ก็ ผู้สูงอายุเหล่านั้น ก็พยายามหาอาชีพใหม่นะ อ่า เรียกว่าเป็นผู้สูงอายุสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนนะคะ แล้วก็พยายามจะปรับตัวเข้ากับโลกปัจจุบันนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนี้เขามีการขายออนไลน์ ก็พยายามฝึกตัวเอง เห็นมีคอร์สที่ไหนเปิดก็พยายามไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมี ผู้สูงอายุหลายท่าน ที่ไป เขาเรียกว่าแบบไปพลาดท่านะคะ กับ กับธุรกิจออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสียเงินเสียทองนะคะ ซึ่ง มันก็ทำให้ เกิดความทุกข์ใจ เกิดความทุกข์ทั้ง ทั้งคุณแม่นะคะ แล้วก็ทั้ง ลูกๆในครอบครัวนะคะ ซึ่งตัวของสมมติว่าตัวของผู้สูงอายุเนี่ย เวลาที่เอาตัวของคนที่เป็นแม่แล้วกันเนี่ยนะคะ สมมติของคนที่ เอ่อ แม่เนี่ย คนที่ไปสมมติว่าไปทำอยาก อยากได้รายได้พิเศษเนาะ เรื่องของเรื่องเนี่ยคืออยากได้เงินเพิ่มอ่ะ จะได้อยากมีเงินนะนะ ไม่ได้โลภนะ อยากแค่มีเงิน เพราะว่าบางทีเนี่ยก็ขอลูก ลูกก็อาจจะ อารมณ์เสีย หรือว่าอาจจะรู้สึกว่า แหม ทำก็ทำ ฉันก็ทำงานหนักนะ ทำไมต้องมาขอเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันเปรียบเทียบกับชีวิตจริงนะ อันนี้ออกอาจารย์เอาออกมาจากภาพยนตร์แล้วนะ สมมติว่าแบบเนี่ย ไปคล้ายๆกับแม่ลูกคู่เนี้ยนะคะ ลูกก็เข้าใจเลยว่าแม่เนี่ยเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่าย แต่จริงๆแม่เก็บทุกบาทให้กับลูกนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะมีแม่หลายๆคนที่ไม่มี ไม่มีเงินน่ะ ไม่มีเงินหรือมีเงินน้อยมาก หรือจะต้องคอย คอยรอจากลูก ซึ่งแบบเวลาแม่ส่งเสียให้ลูกเรียนเนี่ย เสียเป็นหลายหมื่น แต่เวลาลูกให้ตังค์แม่ เวลาให้เงินเดือนเงี้ย ก็ให้แม่ห้าร้อยเงี้ย มันก็ดูน่าเกลียดมากนะ <chuckles> เอาไม่เป็นไร ต้องคิด ค่อยๆคิดนะคะ ว่าเราจะต้อง จันว่าหน้าที่ที่เราจะต้องทำนะ คือการดูแลบุพการีให้ดีนะคะ ทีนี้มันก็จะมีคนในสังคมบางส่วนแหละนะ ที่พอเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเงินก็ร่อยหรอลงไปนะคะ ก็อยากจะมีเงินเป็นของตัวเอง อยากจะ อยากจะใช้จ่ายอะไรก็อยากจะใช้ได้ ไม่ได้ ไม่อยากใช้เยอะหรอก แต่อยากจะมีอิสระจากลูก หรือไม่ต้องให้ลูกมานั่งบ่น หรือไม่ต้องมานั่งขอเงินลูก มันจึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหลายท่านจึงอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น และพอ พอทำไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ ก็เหมือน เหมือนมันขาดทักษะเนาะ เรา เราอายุมากแล้ว แล้วก็เราไม่ได้เชี่ยวชาญนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็ไป ไปถูกหลอกอย่างเงี้ย ก็เหมือนเราโง่เลยอะ ความรู้สึกแบบนี้มันทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเครียดนะคะ แล้วก็คับแค้นใจ แล้วยิ่งถ้าลูกเนี่ยไปใส่อารมณ์เลย ไปใส่อารมณ์ไปว่าว่าแบบทำไมถูกเขาหลอกอีกแล้ว ทำไมล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีไปคาดคั้น คุณพ่อคุณแม่ที่ไปทำแบบว่าอยากจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองอย่างเงี้ย ถูกหลอกแล้วเสียใจแล้วเนี่ย ลูกยังไปแบบว่าไปขยี้เนี่ย อาจารย์ว่า เราต้องไม่ทำแบบนั้นนะคะ เราต้องเป็นที่พึ่งทางใจให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าปล่อยให้ท่านเนี่ย เหมือนเรือที่แบบลอยเคว้งคว้าง นะคะ เหมือนกันค่ะ ถ้าลูก ไปทำพลาดมาเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ สมมติตกเป็นเหยื่อของธุรกิจออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนลูกไปทำพลาดมาเหมือนกัน พ่อแม่ก็อย่าไปขยี้นะคะ อาจารย์ว่าเรื่องเนี้ยสถาบันครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าซ้ำเติมกัน แต่ขอให้เราเรียนรู้ร่วมกันเพื่อที่จะ ไม่ไม่เป็นเหยื่อของ ของ คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ของคนที่เขาเรียกอะไร ของคนที่ไม่มีศีลมีธรรมแล้วกันนะคะ ทีเนี้ยฝ่ายที่เสียเงินเสียทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นแม่หรือลูกที่เสียเงินเสียทองเนี่ย ความทุกข์มันใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนคิดว่าตัวเองเนี่ย โอ้ เหมือนโง่เลยเนาะ เหมือนโง่เลยอะ เหมือนโง่เลย แค่อยากจะมีรายได้ขึ้นอีกเล็กน้อย อยากจะน้อยอะ เดือนนึง สักหน่อยนึง ห้าพัน หกพัน หรือหมื่นนึง หรืออะไรเงี้ย อยากจะมีเงินบ้าง ไม่ต้องไปขอเงินลูกเนี่ย กลายเป็นโง่ แล้วก็เป็นทุกข์หนักในใจ ซึ่งพ่อแม่บางคนก็อาจจะไม่กล้าที่จะไปบอก ก็ไม่มี เขาเรียกว่า ก็แบก แบกโลก แบกทุกข์ไว้ แล้วไม่รู้จะคุยกับใคร อันนี้มันเป็นปัญหาสุขภาพจิตเลยนะคะ แล้วก็ ก็เหมือนแบบ มันเศร้าอ่ะ แล้วถ้าคิด ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุอย่างเงี้ย คิดวนไปวนมา อย่างเนี้ย มันเครียดนะ เผลอๆจะซึมเศร้าเอานะคะ คนในครอบครัวลูกๆต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ หรือคุณแม่เหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน ถ้าสังเกตเห็นลูกเครียดเนี่ย บางทีลูกอาจจะไป ไปถูกหลอกให้ทำธุรกิจที่ ที่แบบแหม ก็อยากรวย ลูกก็อยากรวย เอาเงินมาให้พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็แบบเหมือนไปถูกหลอกมาเงี้ย เราต้องเป็นที่พึ่งให้ลูก ลูกก็ต้องเป็นที่พึ่งทางใจให้พ่อแม่ว่างั้นนะคะ บางทีเนี่ย พ่อแม่เนี่ยก็อาจจะอยากเห็นภาพอะนะ จริงๆพ่อแม่ไม่ได้โลภอะนะคะ นอกจากอยากมีเงินแล้วเนี่ยก็อยากจะเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูก นะคะ จิตใจของพ่อแม่เนาะก็อยากจะ อยากให้ลูกสบาย ไม่อยากให้ลูกเดือดร้อนว่างั้นเถอะนะคะ มันต้องดูท่าน ด้วยเจตนาที่ดีนะคะ แล้วก็พอ นะถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วเนี่ยท่านก็จะแสวงหาโอกาสนะ อะไรที่ท่านคิดว่ามันจะเป็นโอกาสที่พออยากจะหาเงินได้แม้ว่าจะนิดหน่อยบ้างเป็นรายได้อย่างน้อยไม่ต้องไปขอลูก หรืออย่างน้อยก็ มีเงินไว้ให้ซื้อขนมให้หลานบ้าง อะไรเงี้ย มันเป็นความปรารถนาดีทั้งนั้นนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการ นะ บางทีเราก็เป็นเหยื่อกับนักล่าหรืออะไรต่างๆนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดสถานการณ์ที่แบบ คนเครียดมาก หรือบางทีเนี่ย ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ย ถือเงินออกมาจาก จาก จากการทำงานตลอด สามสิบ ปี สามสิบห้า ปี ถือเงินออกมาก้อนหนึ่งไม่ได้เยอะมากด้วยอย่างเงี้ย เราก็เอาไปลงทุน แล้วก็คาดหวังว่า โอ้โห ทีนี้เราก็จะเป็นที่พึ่งนะ เป็นที่พึ่งให้กับลูกหลานได้แล้วนะคะ เป็นที่พึ่งให้กับลูกหลานได้แล้วเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่าทำไมฮะ เนี่ย เราจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับลูกหลาน แต่ปรากฏไม่เป็นอย่างนั้นน่ะเนาะ มันก็ทำให้ เครียด บางทีก็แทบอยากจะแบบไม่อยากอายนะ อายดูแบบดูโง่ และสิ่งสำคัญดูทำให้ลูกเดือดร้อนอะไรเงี้ย แล้วถ้ายิ่งลูกยิ่งไปแบบ ไปขยี้ไปถามไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าครอบครัวใดที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ กอดกันให้แน่นค่ะ แล้วก็ค่อยๆจัดการ อย่าไปโทษนะคะ สมมติว่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านที่แบบไปไปพลาดท่าไปเสียเงินก้อนใหญ่กับเงินที่อุตส่าห์เก็บมา แล้วก็กะว่าจะเอามาใช้หลังเกษียณ แล้วก็ดันไปทุ่มทุนเป็นล้าน สองล้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วหมดไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อาจารย์ก็เข้าใจ แต่ถือว่าเราฟาดเคราะห์ นะคะ สิ่งที่สำคัญ อย่าขยี้ตัวเอง อย่าโทษตัวเองว่าแหมเรามันโง่ เราไม่โง่ค่ะ เรารู้ไม่เท่าคนค่ะ เรารู้ไม่เท่าทันอ่ะ เหมือนนักล่ากับเหยื่อน่ะ นักล่าก็ นักล่าก็ได้โอกาส เขาเรียกนักล่าก็จะเห็นโอกาสนะ เหยื่อก็คือเหยื่อค่ะ นักล่าคือนักล่าค่ะ นะคะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปคิดว่าโง่ แต่คิดว่าจังหวะมันไม่ดี นะคะ แล้วก็มันเป็นบทเรียนข้อใหญ่เลย ทีนี้เราจะจัดการยังไงนะคะ ก็ทำ ทำตามขั้นตอนนะคะ ที่ ที่ควรจะเป็น นะคะ อาจจะไม่พูดเรื่องกฎหมายนะคะ อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของการจัดการสุขภาพจิตก่อนเลย ยอมรับเลยค่ะว่า เสียไปแล้ว นะคะ แล้วก็ ดีกว่านะคะ ต้องเลือกนะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เราต้องเลือก เลือกที่จะ อยู่แบบ เต็มไปด้วยความทุกข์ อยู่แบบความรู้สึกแย่ๆ เหมือนคนโง่ อยู่แบบ โอ้โห ความรู้สึกเหมือนแบบว่ายืนแบบเสียวมาก กลัวมาก ยืนอยู่บนอาคารสูง นะคะ เราต้องเลือกอะ เลือกที่จะมีความคิดแบบไหนก่อนนะคะ นะ แน่นอนนะมันต้องเศร้าความรู้สึกมันต้องมีเศร้าเสียใจเสียดายโทษตัวเอง นะคะ แล้วก็กลัวลูกด้วย นะคะ ลูกก็อย่าไปขยี้แล้วกันที่สำคัญต้องเข้าใจคุณแม่นะต้องต้องเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ว่าท่านทำเนี่ยบางทีมันเป็นความปรารถนาดี หรือบางทีเนี่ยเราไปคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากขอเงินเราเพราะบางทีการบางทีแม่ขอเงินลูกอย่างเงี้ยโอ้โหกว่าลูกจะควักให้หรือบางทีก็ไม่ให้ก็ตวาดอะไรเงี้ยอีกมันก็มีหลายเรื่องมากคืออาจารย์ก็รู้เรื่องเยอะ <laughs> นะก็อ่ะเล่าให้ฟังแล้วกันถือว่ามามามาแบ่งปันกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ว่า เราต้องเลือกก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ถ้าพลาดแล้วก็ก็พลาดไปนะคะ อาจารย์เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนิดนึงช่วงหลายสิบปีนะคะ สมัยอาจารย์แบบสาวๆเนาะ อาจารย์ก็ทำธุรกิจนะคะแล้วก็ปรากฏว่า มันเหมือนขาดทุนกำไรอะ แทนที่เราจะได้แล้วตอนนั้นเหมือนค่าเงินบาทมัน มันลดลงอะค่ะนะคะ คือแทนที่อาจารย์จะได้เงินสมมตินะสมมติว่าอาจารย์จะได้เงินหนึ่งล้านอย่างเงี้ยปรากฏว่าอาจารย์ไม่ได้อะหนึ่งล้านแบบนั้นนะ <laughs> นะเราก็โอ๊ยตายละเสียดายเงี้ยอาจารย์ก็คอตกกลับไปที่บ้านเลยนะคะแล้วแม่เนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะคะแม่อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็เล่าให้ฟังอาจารย์ก็เสียใจอาจารย์ก็ร้องไห้โอ้มันเสียดายตังค์อะเนาะอะไรเงี้ยนะ แม่ก็บอกว่าอ้อ อ้อไม่ป่วย ไม่ประสบอุบัติเหตุแขนขาดขาขาด ก็ดีแล้วนะลูกเงินน่ะ เดี๋ยวหาได้ลูก ใช้เท่าที่มี นะโอ้แม่ปลอบใจแล้วคำคำของแม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้อาจารย์รู้สึกว่า คือชีวิตมันมีค่ามากอะนะคะแล้วก็มันยังดีกว่าที่ มันยังดีกว่าอีกคนอีกหลายคนนะอ้อมันยัง มันยังดีกว่าอ้อไปประสบอุบัติเหตุ ไปแขนขาดขาขาดเอาแค่นี้นะเป็นบทเรียนลูก นะต่อไปก็อะไรเงี้ยคือแม่ไม่ขยี้เลยนะอาจารย์ว่าบรรยากาศมันดีอะ โอ้ถ้าแม่ขยี้นะว่าโอ้โห เธอฉันเลี้ยงเธอมาให้เธอทำไมเธอถึงโง่อย่างนี้อะไรเงี้ยไม่เอาแม่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแม่อาจารย์ก็ อาจารย์ก็ได้แม่ระดับแบบท็อปอะแบบดีสุดน่ะก็เป็นแม่เนี่ยเป็นร่มโพร่มไทรของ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 อาจารย์จริงๆเลยนะคะเรียกว่า เข้าใจเพราะนั้นแม่ก็กอดเรานิ่งๆเลยนะคะแล้วก็พูดสั้นๆเองแล้วหลังจากนั้นแม่ไม่เคยมาพูดอีกเลยนะคะแล้วแม่ไม่เคยมาขยี้ มาซ้ำเติมไม่มีเลยอาจารย์ว่าเนี่ย บรรยากาศที่บ้านแบบเนี้ยควรมีไม่ว่าจะลูกหรือแม่ คนในครอบครัวมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดกันทั้งนั้นนะแต่มันเป็นความผิดพลาดด้วยบางทีรู้เท่าไม่ถึงการหรือมันเป็นความผิดพลาดที่มันเป็นความหวังดีกับครอบครัวเพราะอยากจะมีเงินมาจุนเจือครอบครัวมันไม่ผิดเนาะ อันนี้ต้องมีความเข้าใจกันนะเพราะฉะนั้นต้องต้องเลือก อาจารย์ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะเรายอมรับไม่ได้ที่แบบโอ้โหเงินเราอยู่ดีๆเรายอมรับตัวเองไม่ได้ที่เราทำไมไปไปเสียท่าคนอย่างเงี้ยนะคะ ยอมรับไปเลยค่ะ ที่พูดนะคือมันอาจจะพูดพูด พูดง่ายๆนะ ลองทำค่ะ ก็ยอมรับคือมันเสียไปแล้ว เงินก็เสียไปแล้วนะคะ แล้วก็ ถามตัวเองว่าแล้วเราจะทำไงให้สถานการณ์ดีขึ้น การคิดโทษตัวเองไม่มีประโยชน์ การเศร้าเสียใจไม่มีประโยชน์นะคะ การแบกเอาทุกข์ไว้ ก็วางมันลงบ้าง เพราะไม่อย่างนั้นมันมันเป็นภาระทางใจ แล้วมันทำให้ ทำให้เราไปต่อไม่ได้ แล้วทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขนะคะ นะ เนี่ยทำให้เรารู้สึกเครียดอ่ะ เหมือนแบบโอ้ยอยากจะโดดตึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยอมรับค่ะ แล้วก็ค่อยๆคิด นะคะ ค่อยๆคิด ว่าเรา จะทำยังไงต่อไปดีนะคะ อันนั้นเป็นเงินเก็บ ถ้าปัจจุบันยังพอมีเลี้ยงหล่อเลี้ยงชีพ ก็ ทำไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะ แล้วเรา มีความสามารถอะไรนะคะ อันนี้อาจจะต้องอาจจะต้องหาเงินใหม่ที่อาจจะไม่ต้องเป็นออนไลน์ ไม่ต้องเป็นอะไรที่เราไม่ถนัดนะคะ เป็นเรื่องที่เรา เรา เราดูซิคะว่า เราทำอะไรเก่งทำอะไรดีนะคะ อาจารย์ก็เห็นมีผู้สูงอายุท่านหนึ่ง ก็ทำงานฝีมือเก่งมากเลยนะคะ ก็ทำไป แล้วก็ยัง ยังเขาเรียกอะไรนะ ถ่ายรูปติดราคาอะไรยังทำไม่ได้ นะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ถ้ามีกัลยาณมิตรเขาก็จะช่วยแนะนำค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินเรียน ไม่ต้องไปอะไร เราค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะนะคะ หรือว่าไปถามน้องที่ร้านคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้นะคะ ลอง ลองดูค่ะ ที่สำคัญต้องมีสติ แล้วก็ต้องไม่เป็นเหยื่อนะคะ เท่านั้นเองนะ ก็ต้องกลับมาดูเลยว่าง่ายๆเลย ไม่ต้องไปคิดเรื่องรวยจนอะไรนะ คิดว่าแล้วเราจะทำไงให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ ลองกลับไปดูความสามารถพิเศษของเรา ทำตรงนี้ ทำเมื่อตอนที่เราสงบแล้วนะคะ จิตใจเราจะสงบได้ ก็ต่อเมื่อเรายอมรับกับมัน นะ การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้นะคะ แล้วก็ ชีวิตมันก็ต้องไปต่อ บางเรื่องบางคนก็เจอบทเรียนนะ แต่ละคนเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดเนี้ย อาจารย์มั่นใจว่าเรามีบทเรียนกันทั้งนั้นแหละค่ะ เราได้บทเรียนกันทั้งนั้น แล้วถ้าเราเรียนรู้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ จะช่วยให้เราได้เข้าใจโลกมากขึ้น พอสุดทางนะคะ อาจารย์ก็เห็น เอา เอาตัวอย่าง เอาตัวอย่างของ ของ ของ ของที่บ้านอาจารย์แล้วกันนะคะ เอ่อ ตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย โห คุณแม่อาจารย์เนี่ยก็ชอบแบบว่าเครื่องประดับทองหยองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอวันที่ แม่ป่วยนะคะ แล้วก็ในที่สุดแม่เป็นสมองเสื่อม แม่ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้นะคะ เงินไม่มีค่าสำหรับแม่เลยนะคะ แม่นึกไม่ออกค่ะว่าเงินคืออะไร นะคะ แล้วก็เงินไม่มีความหมายเลยนะ ในวันนั้น และในที่สุดแม่ แม่ก็เสียชีวิตลงไปนะคะ ชีวิตคนมันมีแค่นี้จริงๆนะ เกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ไม่อยู่บนโลกนี้ มีแค่นี้ค่ะ แล้ววันที่เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้ เราก็เอาอะไรไปไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันเป็นแค่แบบฝึกหัดนะว่าอืมทดสอบดูซิว่าเรายึดติดยังยึดติดอยู่กับเรื่องอะไรบ้างนะคะ อย่างสมมติว่าถ้าลูกแบบโอ้โวยวายโวยวายกับเรื่องแบบแบบเรื่องเรื่องเนี้ยก็ต้องคิดถึงหัวใจของแม่เนาะนะสมมติลูกโวยวายโอ้ไม่ได้ดั่งใจนะคะเนี่ยลูกสมมติว่าลูกโวยวายแม่ทำไมแม่ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะก็แปลว่าลูกก็ยังยึดติดกับอะไรคะ กับ กับเงินซึ่งแน่นอนคนก็ต้องส่วนใหญ่ก็ต้องยึดติดกับเงินแหละปัจจัยหล่อเลี้ยงเลยนะคะแต่ถ้ายังพอมียังพอได้ยังพอขับเคลื่อน สิ่งที่เราต้องมีเลยนะคะคือกำลังใจให้แก่กันต้องมีกำลังใจให้นะคะ นะวันที่ ใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวทุกข์ยากไม่สบายใจ กำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ จับมือกันไว้ให้แน่น แล้วร่วมเรียนรู้ร่วมกันนะคะ นะช่วยกัน ที่จะจัดการกับบทเรียนบทนี้แล้วเราจะจัดการชีวิตของเรายังไง ทำยังไงให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ สำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าโอ้มันคิดมากมันเครียดมันนอนไม่หลับ นอนให้หลับก่อนนะคะอาจารย์ มีคลิป กล่อมนะคะกล่อมลองลองคีย์เข้าไปใน YouTube ก็ได้นะคะว่ากล่อมนะคะ หรือว่า YouTube ของอาจารย์อีกอันหนึ่งคือ ดอกเตอร์อ้อนะคะ ดี อาร์ จุดแล้วก็วรรคนะคะ เอ ดับเบิลยู อี มันมีคลิปกล่อมนะคะน่าจะน่าจะ อี พี ที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองฟัง ฟังต่อเนื่องสักอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวัน นะคะ มันจะช่วยให้หลับ มันจะช่วยให้จิตใจสงบขึ้นจิตใจที่สงบมันจะทำให้คิดออกค่ะว่าจะทำยังไงกับชีวิตนะคะ อาจารย์ เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้ ท่านที่กำลังประสบปัญหาเรื่องการเงิน นะก็ขอให้ผ่านพ้นนะคะกับ เรื่องราวต่างๆแล้วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่าน อย่าลืมแม้ว่าจะทุกข์ยาก ลำบากกายยังไงก็ตามเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตอะไรก็ตามยึดมั่นเรื่องของศีลนะคะยึดมั่นไว้ค่ะนะคะอย่างอย่างน้อยศีลห้าต้องมีไว้นะคะแล้วก็ หลักในการดำเนินชีวิตนะคะทำดี นะละเว้นชั่วแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วเพราะฉะนั้นอย่าจิตใจเศร้าหมองแม้ว่าจะเจอสถานการณ์แบบสุดๆก็ตาม เรียกสตินะคะ แล้วก็ เอากู้จิตใจของเรากลับคืนมาค่ะแล้วเดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้นเองนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ